สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเปิดไพ่ความรักความสัมพันธ์ให้กับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ พลังงานไพ่จะครอบคลุมในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หกสอง จนถึง สิบห้า มกราคม ปี หกสอง นะคะ บางคนเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นก่อน บางคนอาจจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ทำการทำนายหรืออาจจะเกิดช้าได้ก็เช่นกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ สภาพปัจจัยหรืออิทธิพลรอบตัวของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ เหตุการณ์สลับกันได้นะคะ อืม แล้วก็ถ้าจะให้ดี ถ้ามีเวลาก็อยากแนะนำให้ดู คลิปของคนรักของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ นำมาลองพิจารณาดู เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ขึ้นที่วันของคุณ แต่คุณอาจจะไปขึ้นที่ของแฟนนะคะ อาจจะไปตรงมากๆที่แฟนนะคะ หรืออาจจะได้ความกระจ่าง แล้วยิ่งถ้าเกิดวันวันที่ทำคลิปลงคลิปเนี่ยมันห่างกันมากๆนะคะ คุณเองต้องลองอ่าต้องบอกว่าใช้เวลาไปดูคลิปของแฟนด้วยนะคะ เพราะว่าแค่แค่ระยะเวลาทำคลิปห่างกันเจ็ดวันบางทีเรื่องราวเปลี่ยนได้นะคะ สุดท้ายขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับใครก็ตามที่ติดต่อสอบถามหรือสนใจดูดวงนะคะ สามารถแอดไลน์นัดเวลากันก่อน อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ แต่ว่า ตอบชัวร์ทุกๆคนนะ แต่ในกรณีของใครที่ไม่อยากเปิดไพ่แต่อยากพูดคุยนะคะ หรืออ่าอยากทำความรู้จักอะไรก็แอดไลน์ได้นะคะ ยินดีเช่นกัน โอเค ไพ่ใบหลักของคุณเนี่ยใบแรกก็เห็นปัญหา คนวันอาทิตย์ขา เก้าไม้เท้า โดนบล็อกนะคะ ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการเคลียร์ ยึดติดนะคะ กับความรัก กับความสัมพันธ์ กับปัญหา หรือแม้กระทั่งการหาทางออกนะคะ การที่ไม่สามารถหา วิธีที่จะมาพูดคุยกันแก้ปัญหา หรือเคลียร์กันให้รู้เรื่อง อืม ปัญหาหลักสำคัญสุดก็คือการต้องพูดคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อุปสรรคอะไรก็ตามที่เข้ามาขวางระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย ถ้ามันมีแล้วมันต้องใช้คำว่ายืดยาว แต่ไม่มีการพูดคุยยังไงก็จะไม่แบบสำเร็จลุล่วง ยิ่งมาเจอไพ่สองใบนี้นะคะ เด็กถือเหรียญกับเด็กถือดาบ ขอโทษค่ะ อืม เด็กถือเหรียญกับเด็กถือดาบนะคะ ก็จะบอกว่าเห็นชัดมากๆเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ตอนนี้มันค่อนข้างจะ ไม่มั่นคงแล้ว นะคะ อ่า หลายๆคนเนี่ยสามารถพลิกกลับมาเป็นความสุขสมหวังได้เหมือนเดิม หรือนะคะจะพลิกกลายเป็นการเลิกลาแล้วก็ แยกทางกันไป แต่ในกรณีของใครหลายๆคนที่บอกว่าก็เลิกกันไปแล้ว แยกทางกันไปแล้วนะคะ เก็บของออกจากบ้านกันไปแล้ว ต่างคนต่างไปแล้วนะคะ แต่บอกว่าจริงๆเนี่ยตัดกันยังไม่ขาด ทั้งคู่ตัดกันไม่ขาด สามารถมาสานสัมพันธ์กัน กลับมาคบกัน เป็นครอบครัวได้เหมือนเดิม ยิ่งหลายๆคนนะคะ รักกันมานาน อืม คบกันมานาน อ่า แล้วก็ต้องบอกว่า รู้ใจกัน นะคะ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเข้ากันได้ แต่ทีนี้เนี่ยที่เห็นปัญหาหลักสุดๆเลยของคุณทั้งคู่ก็คือช่องว่างระหว่างซึ่งกันและกันนั่นเอง นะคะ ช่องว่างนี้แหละที่มันเป็นปัญหา ตอนที่คบกันมานานมากๆนะคะ น่าจะมีใครสักคนนึงซึ่งเก็บอารมณ์ความรู้สึก ชอบไม่ชอบอะไรไม่บอกตรงๆนะคะ มันก็เลยทำให้แบบเรื่องราวมันเก็บเอามาซ้ำๆๆๆพอมีเรื่องทะเลาะกันขึ้นมาปั๊บ คนนึงอยากเคลียร์ คนนึงกลับยกดาบขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้บอกเลย ต้องเว้นช่วง ให้เวลา คนที่ยังไม่พร้อมนะคะ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของ อ่า ต้องคนวันอาทิตย์นะคะ ก็คือไพ่ห้าใบด้านบน ใบแรกเนี่ยคุณได้ Temperance นะคะ สองถ้วย สี่ไม้เท้า แปดเหรียญ และสุดท้ายเป็นสี่ถ้วย ก็จริงๆต้องบอกว่า ต้องหายห่วงแทนคนวันอาทิตย์นะคะ เพราะคุณสามารถปรับสมดุลตัวเองได้ละนะคะ ความนอย ความเสียใจ อะไรก็ตามนะคะ ดูเหมือนคุณจะ ทำใจได้ในระดับหนึ่ง นะคะ ตอนนี้ ยังใช้ชีวิตปกติประจำวันแบบเดิมทุกๆวันทุกๆวัน นะคะ อืม ถึงมันจะเซ็ง ถึงมันจะเบื่อ ถึงมันจะไม่ถูกใจอะไรก็ตาม นะคะ รู้อย่างเดียวว่าต้องทำ ต้องเดินหน้า แต่ความรักยังมีอยู่ตรงนั้น แล้วก็พร้อมที่ให้เขากลับมา พูดคุย เคลียร์นะคะ แล้วก็เริ่ม เริ่มสานสัมพันธ์ความรักกันใหม่ได้ นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาจะต้องบอกว่าเป็น อีกด้านหนึ่ง นะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ย ใบแรกขึ้นมาเป็น Justice เลย The World หกดาบ อ่า อัศวินถือเหรียญ สุดท้ายเป็นสองเหรียญ ในส่วนของคนคนหนึ่งนะคะ ที่ปรับสภาพสมดุลตัวเองได้เรียบร้อย แต่อีกคนยังสับสนวุ่นวายกับตัวเอง นะคะ เป็นลักษณะของคนที่พยายามหนีปัญหาไปเลย นะคะ พยายามที่จะจบเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ด้วยวิธีไหนก็ตาม นะคะ ด้วยวิธีไหนก็ได้ที่จะทำให้มันจบแบบบริบูรณ์ แล้วก็เดินหน้าไปเลย แต่อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าการเดินหน้าของเขาเนี่ย เขาเจ็บปวด เขาเอาปัญหาไปด้วย เขาไม่ได้เคลียร์แล้วไม่ยอมเคลียร์ เขาคิดอย่างเดียวว่า อืม การเดินหน้าเพื่อไปหาใครสักคนหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นคนใหม่เข้ามาในชีวิตเขาเนี่ย เออเขาพร้อมที่จะแบบคบแบบรวดเร็วได้เลย บางทีอาจจะ รู้จักกัน มานานแต่อยู่ดีก็คบ หรือบางทีเพิ่งรู้จักกันแล้วคบไปเลย นะคะ เขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะดีกว่าการที่อยู่กับคุณณตอนนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยปัญหาหลักอยู่ที่นี่เลย เห็นชัดเลย ก็คือการที่เขาคิดแล้วเขาทำไปแล้วแบบนั้นน่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถดึงคุณได้ นะคะ ไม่ว่าคนใหม่คนเก่าเขายังเหวี่ยงกันอยู่เลย นะคะ สับสน สับสนมากๆ สับสนในตัวเองสุดๆเลยต้องบอกเลยนะคะ แล้วก็เก็บอารมณ์ไว้อย่างเดียว นะคะ อืม เก็บอารมณ์ไว้อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยนะว่าภายใน สิบห้า วันนี้คุณทั้งคู่นะคะ ปัญหาจะต้องไม่ได้เคลียร์แน่นอน ความสัมพันธ์มันจะยังงอนแง่นไม่มั่นคง นะคะ แล้วส่วนตัวเขาเองเนี่ย ถ้าถูกจี้นะ นะคะ ถ้าถูกฝั่งฝั่งของเราจี้ไปง้อไปขอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะยิ่งหนี นะคะ อืม เพราะฉะนั้นทีนี้มาดูอีกทีนะว่าใครนะคะ เป็นคนที่คนวันอาทิตย์คบหรือเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณ นะคะ อ่า หลายๆคนอาจจะมีเรื่องราวของมือที่สาม นะคะ ก็เป็นได้นะนะคะ เพราะมันมีไพ่อยู่เนาะให้เห็น แต่อาจจะไม่ชัดมากมายนะนะคะ อาจจะเป็นมือที่สามที่เพิ่งโผล่เข้ามาในช่วงของการที่มีปัญหากัน นะคะ เพราะว่าตัวไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้นะนะคะ อ่า คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธนูลัคนาธนู ราศีตุลลัคนาตุล เป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่ อยู่ห่างไกลกันนะคะ อืม เห็นชัดอีกอย่างก็คือความเป็นเด็ก นะคะ ความเป็นเด็กในตัวเองมากๆ อืม ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะ เป็นคนเก็บอารมณ์ด้วย นะคะ เก็บอารมณ์สุดๆ เนาะ เพราะฉะนั้นก็เดาใจยากมากๆ ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขอต้องชี้แจง เห็นไหม สองใบนี้เป็นมุมเดียวกันเลย นะคะ ถึงอยากย้ำเลยว่า คุณเองปรับสมดุลไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเองเหมือนคนที่ ลุกเดินไปข้างหน้าเรียบร้อย แต่ในขณะเดียวกันเขายังนั่งอยู่ที่เดิม นะคะ นั่งอยู่ที่เดิม แต่พยายามจะไป ไปแบบนั่งอะค่ะ อันนี้คือคำเปรียบเลยนะคะ ว่าไปแบบนั่งก็คือแบบไปแบบไม่รู้อะ ไม่เต็มใจ ไม่อยากไปแต่รู้ว่าต้องไป เพราะอะไร เพราะว่าความสับสนในตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สถานการณ์นี้น่าจะต้องให้เวลา นะคะ ให้เวลาเขาก่อนแล้วก็ ภาวนาว่าเขาคงจะต้อง อ่า รู้จักตัวเอง รู้ใจตัวเอง นะคะ แล้วก็ไม่สับสน เลิกสับสนตัวเองได้แล้วนะ อืม เลิก เลิก ต้องบอกว่าเลิกเก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็หันมาพูดคุยกัน นะคะ ปัญหาทุกอย่างมันถึงต้องได้เคลียร์ สุดท้ายนะคะ จักรวาลแนะนำอะไรเอ่ย คุณได้หมายเลข ยี่สิบ อืม ยี่สิบ จักรวาลก็พยายามจะแนะนำคุณทั้งคู่เลยนะคะว่า บางทีเนี่ย การอยู่ในโลกของความเป็นจริงมากเกินไปนะคะ การมองอะไรก็ตาม ที่ต้องบอกว่ายึดติดกับความเป็นจริงมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้คุณสับสน บางทีการที่คุณหลุด จากโลกความเป็นจริง แล้วไปอยู่ในโลกของจินตนาการบ้างก็ดี นะคะ อ่า จินตนาการหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ว่า ถ้าเลิกกันไปโดยที่ไม่เคลียร์ไม่เปิดอกคุยกันนะคะ อนาคตคุณจะหัน ย้อนกลับมาแล้วเสียดายคนคนนี้ไหม นะคะ ถ้าคุณไม่ยอมแก้ คุณไม่ยอมปรับ คุณไม่ยอมเปลี่ยน นะคะ อันนี้คือ เอ่อ สิ่งที่จักรวาลอาจจะอยากแนะนำเบื้องต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่นะคะ เพราะว่าแต่ปัญหาของแต่ละคนนี่อาจจะไม่เหมือนกัน นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าช่องว่างมันเยอะมากๆนะคะ อืม ถ้ายังไงอันนี้ก็ถือเป็นช่วงของครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด จนถึงสิ้นปีนะคะ ถ้ายังไงก็ลองมาติดตามคลิปใหม่ นะคะ แล้วก็ภาวนา ให้คลิปใหม่นะคะ ให้มันออกมาดีขึ้น อยากให้ทุกคนแก้ปัญหาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณไป นะคะ ได้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ